ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนแฟนช่องทุกท่านนะคะกราบเมื่อนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะเมื่อนี้เป็นวันที่สิบหกวันที่สิบหกเอ่อพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเมื่อนี้กันนะนะคะได้ตามเอ่อตัวเลขโชคลาภของเอ่อหลวงตาวัดป่าดอนเจดีย์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าไปตามแม่แดงแล้วนะคะ แม่แดงเพิ่นก็บอกอยู่นะคะ ว่าหลวงตาเพิ่นฝันนะคะ ก็ได้เลขสามหกแต่ว่าคันอยากชั่วอยากแน่นอนอยากมั่นใจนะคะ อยากหู้เบิงนะคะ ว่าตัวเลขที่เอ่ออาจารย์พระอาจารย์ของหลวงตานะคะ ว่าได้ตัวใดนะคะเฮาสิมาตามตามพระอาจารย์เมื่อเช้านี้มาแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้อยู่นะคะ เพิ่นติดกิจนิมนต์นะคะ เพิ่นไปอยู่ในวัดบ้านนะคะ เพราะว่าแอดมินก็เตรียมข้าวเตรียมอาหาร เตรียมอันแนวมาอันถวายเพิ่นอยู่ค่ะ ถวายอาหารเช้านะคะ แต่ว่าเพิ่นกับบ่อยู่ก็เลยกลับไปนะคะ เมื่อเช้านี้กลับไปหาอันซุ่มอันตายุดตาแดงนะคะท่านผู้ชมก็ได้ลงคลิปไว้แล้วเนาะคันผู้ใดยังอันบ่ได้เบิ่งคลิปก็ฝากไปเบิ่งคลิปนำในเด้อค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่ถามหาตาน้อยนะคะ ผู้ใดที่ถามหาพ่อน้อยนะคะพ่อน้อยบ่ได้ให้เลขเด้อท่านผู้ชมเพิ่นงดให้แล้วนะคะก็ขอให้เข้าใจตรงกัน แล้วก็ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมอย่าฝ่าวโทรมาเด้อค่ะอย่าฝ่าวโทรมาหาเจตังขอเบอร์เพิ่นขอที่อยู่เพิ่นซึ่งซึ่งมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ก็คือแอดมินจะบ่ลงให้แล้วก็บ่ต้องโทรถามนะคะ ว่าขอเบอร์พ่อหน่อยแน่ขอบ้านเพิ่นแน่อีหยังสิคือเกรงใจเพิ่นนะคะ เพราะว่าแอดมินก็บ่อยากเว้าในจุดนี้เนาะค่ะอยากให้ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมรับชมนี่ให้เข้าใจตรงกันนะคะ เพราะว่าเฮาสิบ่ก้าวล่วงเพิ่นเพิ่นบ่ให้อนุญาตให้เฮาทายเฮาก็อย่าไปทายเพิ่นเฮาก็บ่ต้องว่าให้เพิ่นนะคะบ่ต้องว่าให้เพิ่นก็เห็นใจเพิ่นก็เห็นใจทุกคนเนาะค่ะ ผู้อยากได้ก็อยากได้ผู้ผู้ให้คันผู้ให้ได้เขาก็สิให้ก็แสดงว่าเขาให้บ่ได้คือเขาบ่ให้เพราะฉะนั้นก็คือบ่ให้เว้าให้ว่ากัน โทรมาหาแอดก็หลายคนแอดก็เลยขออนุญาตเว้าตรงนี้ของพ่อหน่อยคือบ่ขออนุญาตเว้าหยังแล้วก็ขอเอ่อพักคลิปหมองนี้ไป เพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ลงตัวเลขนะคะก็ขอขอบอกอันนี้ขอเรื่องพ่อหน่อยนะคะก็แค่นี้นะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้แอดมาตามตัวเลขโชคลาภของหลวงตาหลวงตาอยู่ดอนเจดีย์วัดป่าดอนเจดีย์นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามตอนนี้ซิลงไปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นติดนิมนต์กิจนิมนต์จากวัดข้างในตอนนี้เพิ่นออกมาแล้วเมื่อนี้เอ็ดว่าสองรอบแล้วนะคะท่านผู้ชมไปหาแม่แดง เป็นสามรอบสามรอบสี่รอบแล้ว อาจจะลงคลิปแบบบ่ได้ได้ดังใจก็อย่าว่าเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่ตากแดดหน้าดำมาแล้วมื้อนี้ถ้าโชคดีเฮาก็สิถึกรางวัลกันนะคะ ถ้าโชคบ่ดีก็ กะบ่เป็นหยังต้องให้กำลังใจกันนะคะท่านผู้ชมเอาสำหรับเอ่อเงินนะคะ ที่ท่านผู้ชมฝากมาทำบุญนะคะ มื้อนี้ว่าสิซื้อของมาให้มันกะสิบ่ทันเอาเป็นมื้อหน้าเดี๋ยวกะสิลงซื้อให้คือเก่าเงินบ่หายไปไสนะคะ เงินที่ฝากทำบุญมาบ่หายไปไสนะคะ เดี๋ยวจะอ่านไล่ซื้อให้ถ้าเกิดว่าของไผตกหล่นก็ทักทายมาได้นะคะท่านผู้ชมไปค่ะท่านผู้ชมลงไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ถามเบิ่งก่อนว่าปู่เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ผมก็เลยอ่ะไปกับไปผมก็ผมมาแต่เจ็ดโมงกว่าพอดี
อืมไป
ผมเข้ามาวัด
สวดมนต์ไปสันเขาบ้านเพิ่นเฮ็ดบุญบ้าน
ครับ
เพิ่นเลี้ยงให้เพิ่น
นมัสการค่ะ
สาธุ
อันเป็นจะได้ค่ะ อันหลวงตา
อันใด
อยากถามหลวงตานี่แล้ว
ถามหม้องใด
เอาก็ได้อยู่บ่ค่ะตัวเลขแม่ค่ะ
โอ้ยได้มันมันบ่จักเว้าดอกมันบ่ค่อยถือ
เอาบ่ค่ะ
เออ มันบ่ค่อยถือ
โอ้
โอ้ยท่านหลวงตาจักสร้างให้หลายหลังในกุฏิ
บ่ได้ยินว่าอันได้ยินแม่แดงเว้าว่าจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นกะ คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็บ่อยากบอกท่านผู้ชมมันก็เป็นแบบว่า อันมันผิดอันกิจของเพิ่นเนาะค่ะ
ผิดวินัยสงฆ์
อืม
กะเข้าใจอยู่
ผิดวินัยสงฆ์
ครับ
เพราะว่า แต่ว่ากะเฮาก็มากราบมา
เออก็สาธุ
หาหลวงตา
ท่านนับถือทั้งพุทธศาสนาก็สาธุ
ค่ะ เดี๋ยวก็ได้มาทำบุญนำเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าให้โชคให้ลาภมันมันมีผู้ส่องเห็นหรอ
ครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยที่ท่าก็ได้บ่มีผู้ส่องเห็นเด็ดขาดนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ดวงนะ
ค่ะ
แล้วแต่ดวงสิมา
เดี๋ยวแต่บุญแต่วาสนาไผมันเนาะครับเนาะ
แล้วแต่บุญแต่วาสนา
นั่งมานั่งมา
คล้ายๆเขาแทงไฮโล
ค่ะ
เขาแทงไฮโลย่างไปเหี่ยวอยู่พุ่นลงตัวนั้นแน่ปั๊บยังถือบ่หาแต่นั่งเผา
ค่ะ
บ่หาแต่นั่งเผานั่งเบิ่งท่านดวงดีอันนี้คือกัน
ค่ะ อัน อันได้ยินข่าวว่าอันหลวงตาฝันนะแม่ค่ะ เว้าให้ฟังแหน่อันฝันว่าจังใดก่อน
อันใด
คือได้ยินว่าหลวงตาฝันฝันว่าจังใด
มันฝันมันมันเกี่ยวกันคือเว้าให้ฟังนั่นน่ะ สามหกกับอันเจ็ดเจ็ดมันบอกเลขกันว่านน่ะแก้ความฝันคือจะไปจังซี่นะ
ครับ ครับ
อันอันฝันว่าจังใดก่อนค่ะบ่เข้าใจ
สามหกกับเจ็ดเจ็ดฝันอะไรผมลืม
โอ
แต่ว่า
้
มันแบบว่าคือจะเป็นเลขตัวนี้นะก็บอกไปซับนี่แหละ
ค่ะ
หลวงตาเห็นเป็นโตจังสิบ่ครับ
ใช่
ความฝันนะแม่
ก็
ในความฝันจังสิไหมครับ
มันก็บ่เห็นคือที่เฮาฝันนั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ตีวัดเวียงคือกันนั่นน่ะคือกัน
อ
ค่ะ
๋อแต่หลวงตาฝันแบบนั้นมันน่าจะเป็นจังซี่แบบนี้บ่ครับอ๋อ
นั่นน่ะ แม่นคือกันกับโยมฝันแบบ
ครับ
ค่ะ
เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อครับ
มันมีผู้เพ่งเห็นดอกแรกนะ
ครับ
อันไปหาอันแม่แดงมาแม่แดงเพิ่นว่าหลวงตาเพิ่นฝันเพิ่นก็ได้ตัวเลขนี่ล่ะสามหกก็เลยว่ามากราบหลวงตาขออนุญาตถามความฝันซื่อๆค่ะ
เออ เออโอ้
ว่าจังไดเนาะค่ะ
มันลืม
อ๋อ
ลืมแล้ว
บอก
มีแต่สัมผัสว่า มันสิ เป็นตัวนี้บ่คือเฮาฝันน่ะฝันเห็นหอนก็สิว่าหาว่าหก
ครับ ครับหลวงตา
เห็นกบเห็นเขียดก็ว่าแปดว่าเก้าไปจังซี่ล่ะนะ
ครับ
คือโยมมาละ
ค่ะ
โยมถามก็แก้ฟังเว้าให้ฟัง
ครับ
จังซั่น
ท่านผู้ชมก็อย่าให้หลวงตาเพิ่นเว้าหลายนะคะเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
เออ เออ
ได้ยินแต่ว่ามันคือสิเป็นตัวนี้บ่สามหกนี่บ่ค่ะหลวงตา
ก็นั่นล่ะแต่โยมในบ้านบิณฑบาตถามยังบ่บอกซ้ำบ่จักโยมเอ้ย
ค่ะ
สั่นบอกบ่ถือสั่นบอกบ่ถือรับรองว่ามื้ออื่นนี่เขาบ่ได้หลายส่ำนี้ฉันได้ออกเดี๋ยวบอก
ค่ะ โอ้ เข้าใจหลวงตาเพิ่นเด้อท่านผู้ชมหนึ่งกะ
เออ เออสั่นถือนั่นเออสิเต็มบาทจักน้อย
ค่ะ
บอกสิเขาก็หัวซื่อๆโยมนั่นของเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวเขาสิว่าหลวงตาเว้าขี้ตัวอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะบ่ว่าดอกค่ะหลวงตา
บอกท่านท่านผู้ชมมันเข้าใจดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นพระเป็นหยังสิแหมก็บอกเลขตรงๆบ่ได้เนาะ
คือว่าคุมื้อนั้นเฮาเว้าแฟนๆไปมันบ่ถูกอะพระผู้ใหญ่ก็โจมตี
ครับ ครับ
ค่ะ
มันถูกหลายพระผู้ใหญ่ก็โจมตี
ครับ
มันเป็นจังซี่ศาสนาคุมื้อมันคือเก่าพระสงฆ์ของเจ้าเนาะ
ค่ะค่ะ แต่ว่า
ก็ซั่นถามก็มีเว้าแหน่เฮาเว้าแท้ก็บ่แม่น
ครับ
ค่ะ
เขาก็ความฝันความหยังไปมันก็เขาตีแปลออกมามันแม่นหรือบ่แม่นเฮาส่องบ่เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะ
โอ้
ทุกทุกรูปทุกองค์น่ะพระท่านไปถามเขาก็บอก
ครับ
ค่ะ กะคือได้ลงอันบ่อันบ่แม่นหยังดอกค่ะหลวงตาเฮามาเฮาก็เลยอันแวะมาอัน
อืม
กราบหลวงตากับมาอันถามความฝันซื่อๆได้ยินแต่คนเว้าคนซา
เออ มีคนว่าคนซา
ก็เลยว่าโอ๊ย
คือกันนั่นแหล้วเขามาบอกว่าโอ้ยเบิ่งใน YouTube ว่าเพิ่นออกหลวงตาออกเลขถือหกงวดแล้วทั้งว่าว่าท่านคิดเห็นจักเที่ยนะ
แต่ว่าเขาเจ้าอาจจะมาไอ้ทำบุญแล้วเขาเจ้าอันเห็นเขาเจ้าได้นี่แหมแต่ว่าอัน
เออ
เขาเจ้าก็อาจจะว่าเออหลวงตาเล่าความฝันให้ฟังผัดเอาไปตีเป็นเลขถือจังซี่นะค่ะ
อืม
เว้าให้ผัดจับจุดเป็นเลขถือจังซี่นะ
เออ
ถามเขาเจ้าก็ว่าได้หลายงวดแล้วหั่นน่ะ ก็ไทบ้านว่าเนาะค่ะหลวงตาหลวงตาเพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ
เออที่บ้านว่า แต่นี่เขาบ่จักว่าหลวงตาเว้าเลขครับหลวงในบ้าน
ค่ะ
ถามมาหลวงตาเว้านั่นเดียวว่าถ้าบ่ถือเขาบ่เต็มวัดมื้ออื่นนี่แสดงออกมานี่
โอ้ค่ะ
แต่ละ
กะอัน มื้อนี้ก็มานำมาตามให้ได้ยินแต่แม่แดงว่าโอ้ยเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วล่ะความฝันเพิ่นก็ตีเป็นเลขแล้วล่ะสามหกเพิ่นว่าเน้นตัวนี้ย้ำตัวนี้ ก็เลยโอ้ยสาธุก็เลยเว้ากับ แม่แดงค่ะ มื้อนี้นั่นอันหลวงตาเฮ็ดไปฮอดไสแล้วค่ะ
นั่นก็ติดกระเบียงแล้วก็ไปสั่งกันว่าแต่เขาแขนผ้าให้เขาปิดมื้อนี้วันอาทิตย์เขาหยุด
โอ้บ่ค่ะขออนุญาตเด้อค่ะหลวงตา
เออ เฮ็ดไป
โอ้สร้างผู้หญิง นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ
ธรรม้ดาสำเร็จ
สร้างคือเก่งแถมาแต่ใสสร้างอัน
ลูกหลานเนี่ยมาซอยบ่มีเงินจ้าง
ร้านบอก
เอาลูกเอาหลานหางาน
หลวงตาว่า
ฮะ
ซุมื้อ
บ่มีเงินจ้าง
อีหยังเกาะ เป็นร้าน
เป็นลูกไผ่จ้ะ
อ๋อเป็นลูกไผ่หลวงตาบ่
เป็นลูกไผ่ผู้นี้
ป้าด
เฮ็ดซอย
เจ้าคือเก่งแท้ พอสะอ่อนไหม หลวงตา
หลวงตาเพิ่นจะพักอยู่นี้เนาะครับเนาะ
โอ้
เออสิพักนี่
แฟนคลับฝากเงินมาทำบุญนำเดี๋ยวเจ๊ตังสิซื้อพัดลมมาเสริมให้ตัวหนึ่ง
รถที่
ก็แล้วแต่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขของเอ่อหลวงตานะคะ หลวงตาดอนเจดีย์นะคะ การเน้นตัวเลขสามหกนะคะสำหรับตัวเลขก็มีเท่านี้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้มีตัวอื่นมาอีกที่แรกได้ยินแม่แดงบอกว่า ถ้าพระอาจารย์เพิ่นให้มาก็สิได้มาอีกจะ confirm ฟันธงนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือได้สามหกเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า พระเอ่อหลวงตาเพิ่นบอกว่า ได้เท่านี้เป็นแค่ความฝันนะคะถืกผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมแนวทาง นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำแน่ขอให้สุขุสุขคนโชคดีมีโชคลาภเด้อค่ะ